ครั้งหนึ่งในอดีตกาล มีชายผู้หนึ่ง มั่งคั่งล้นฟ้า แต่ใจของเขานั้น ปิดตายต่อเสียงของผู้ทุกข์ยาก
ตอนมีชีวิต เขาร่ำรวย มีข้าวของทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยแบ่งปันใคร แม้เห็นเด็กยากจนก็ไล่เขาไป
พระผ่านมา เขาปิดประตูไม่เคยใส่บาตร อาหารทั้งหมด เขากินคนเดียวด้วยความยินดี
เขาคิดว่าทรัพย์จะอยู่กับเขาตลอดไป แต่เมื่อเขาตายไม่มีใครทำบุญให้เลย
เขากลายเป็นเปรต เร่ร่อนในป่าชัฏ หิว หนาว โดดเดี่ยว ไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครช่วย
อย่ารอให้สาย การแบ่งปันวันนี้ อาจเป็นแสงสว่างในภพหน้า
ทรัพย์ที่ให้จะตามเราไป ทรัพย์ที่หวงจะทิ้งเราไว้ลำพัง